ใช้เลยใช้เลยไปลุย
ยูกิคุง
เมื่อกี้เป็นโยฮันก็คือแบบพยายามแทบตายเพื่อเลือดหยดเดียวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยชิบหาย
ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวยังไงเหรอ
เย็ดแม่ง skill เอาไอ้เหี้ยนั่นยัดก็ทีเอาเด็กไอ้เหี้ย
เจ๊แม่ เดี๋ยวมึงเจอเด็กกู
โอ้ย
เปิดเพลงก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไร กูมาพร้อมกับความเชื่อมั่นในการ์ด
เฮ้ย
มันทำอะไรได้ดูกัน
ไอ้เอาไงดีวะ
นั่นนะ
ผมขอจบเชิญครับจ่า
เนี่ยมัน เฮ้ย มึงทำอะไรของมึงอ่ะ
ผมขอจบเชิญครับจ่า
ออกมา อะไรน่ะ อะไรมันชื่ออะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
อะไรอะไซเบอร์ลิส
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
มันเอาว่าไซเบอร์หรืออะไรเนี่ยอีโรไอ
ไอ้เหี้ยเบอร์ไม่รู้ ไม่รู้แต่ตีโดยตรงได้เพิ่มพลังโจมตีนี่ไงนี่ไงเป็นไง
ยา เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพิ่มพลังเลยฉัน
เนี่ยเด็กอสึกะเว้ยในหนังเลยเหี้ย โอ้ย
เป็นเธอแล้วสินะ
แน่นอน อย่าดูถูกเดียนนะคะเดียนเป็น queen ของโอเบลิกซ์บูค่ะ
นี่ไง ผมขอเรียกมังกรออกมา
เอาอะไร โอ้ย
ขาดอดีจะขาดอดี
จ่าเหมือนที่คุยกันไว้ มันทำอะไรได้วะ
ไม่ขาดดี
ถ้าการเป็นนี้ทำลาย monster ได้สามารถส่งการนี้อัญเชิญพิเศษมังกรถ่ายอ๋อ
ตีมัน
ทำอะไรนะ
เปิดจะเปิดเหรอ
โอ้ ยตูม
yes
ไอ้เหี้ยมือหายไป
ยัง skill
เรียกตัวอะไรอีก เรียกตัวอะไรอ่ะ
จงออกมา
โว้
เลดอายแบล็กดากอน
เหี้ย
ตีโดยตรง
โคตรเถื่อน อะไร
เฮ้ยเปิดการ์ดเหรอ
เปิดที่อะไรหมอบใส่โคนไว้โอ้ย่
นี และขอจบ turn แต่เพียงเท่านี้
อสึกะมึงเก่งจริงไหมเนี่ย อีอสึกะมึงเก่งจริงไหมเนี่ย ตัวกา โอ้เสียงหลงเลยเหี้ย โอ้ยเศร้า
Yes.
การ์ดฟิวชั่นมันหายไปไหนวะเพื่อนกูใส่ต้อง3ใบด้วยมันหายไปไหนวะ
ไม่มึงหมอบการ์ดเยอะจังแล้ว
ยาเมโร ยาเมรุนดา
กูจะฆ่ามึงยังไงดีนะ ตีมัน
มึงฆ่ากูได้หรอกกูมีการ์ดแก้เหี้ย
ตีมึงอะ
มึงฆ่ากูบ่ได้หรอก
เปิดสิเปิดมา
ขามาขา
เอ้ยไม่
โยนไอ้เหี้ยไปซะ
อ๋อ รีมูฟ
แน่นอนใบนี้มันควรจะมีไว้นะเด็กโฟตอนมึงก็ใส่ได้3ใบอะอย่างละ3ใบเฮ้ย2ใบก็พอ
ชิบหายแล้ว จบ turn
จบแล้วสินะจบแล้ว กูอะจบแล้วขอได้มอนสักตัว เศร้าใจ เศร้าชิบหาย จุบชีวิต ตัวดีนี่ไงทุบของมึงมาด้วยเป็นไงโคตรเท่สัตว์
คุย
ป้า
มึงเอามังกรกูไปทำไม
แปด มันแปดเยอะของกูยืมก่อน
มึงเอามังกรกูไปทำไม
ไม่มีแดกเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุณโบมันมืออีกไอ้สัตว์เออ
อย่า
แม่งขึ้นเทรนได้ไงว่าตอนจบติด
เอื้อ
บนสนามไม่มีอะไรสักอย่างไอ้เหี้ย โคตรเก่งอ่ะตัวเหี้ยเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวกูเชิญมังกรอยู่เด็กกูด้วย
นี่ไง มา
ทำไรทำไรทำไร
ชิบหายแล้วว่ะ แย่แล้ว <laughs>
นี่คือเหมือนเล่นระดับเด็กอนุบาลที่ฝ่ายไอ้เหี้ยเด้อ
เอาไปแดกไอ้เหี้ย โอ้ย เอามา เอาคืนมา
โอ้ย ไป
นี่แน่
ความไปเลย
เฮ้ย เอาชิบหายเอ้ย
เหี้ย
ไอ้เปรตเอ้ย
ไม่มีมอนโล
ผมขอหมอบการ์ดหนึ่งใบ
ไม่ให้สัตว์
ผมขอหมอบอีกหนึ่งใบ
คุณริโบเหรอเนี่ย
ไม่ใช่คูริโบโว้ย
คุณริโบมันเก็บบนมือแน่นอนไอ้เหี้ยเหลี่ยม
โย
โจกา โอ้โหโคตรเศร้าเลยเศร้าชิบหาย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมกูลงการไม่ได้เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเอาดิ โอ้มันกดไลค์
ไม่มึงกับกูก็ตายไปข้างไอ้สัส
ไม่เราต้องเผามันก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่งส่งการ์ดลงสุสานเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูตาย เผาไปก่อน
เอ้า ไม่นะ
เย้ ต้องพึ่งการ์ดกระดักเดี๋ยวละกูไม่มีมอนเลยอ่ะกูจวดไม่ได้มอนเลยอ่ะ
เทิร์นของฉัน
กูจวดไม่ได้มอนแหละ
จอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
กูแพ้แล้วเนี่ยโอ้ไม่นะ ก็ไม่ได้โชว์เลยโอ้คุณริโบ คุณริโบไม่นะ
ยู
อย่าตีพ่อจะตีพ่อเลยลูก โอ้
เย
ย้ ตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย
ตีมัน อย่ากูรู้มึงมีการหมอบไอ้สัตว์
ไม่กูหมอฟิวชั่นไป2ใบเหี้ย
ไอ้เสียงร้องแม่งโหยหวนมากอะ
เล่นยาก deck เนี้ยเล่นยาก เป็น deck เหมือนมีแต่กล้ามเนื้อไอ้เหี้ยไม่มีมันสม่องควยนะ
นี เอาไอ้นี่ขุดลงไป
ใส่เต็มมาเลยเพื่อน อย่าอ้อมค้อมมา เอาคอมโบที่มึงมีทั้งหมดมากูอยากรู้
ได้เลย
deck กูได้ไกลแค่ไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว โอ้ เชื่อมัน
มาว่ะตัวใหญ่มาแล้วไอ้เหี้ยแกล็กซี่หลอด
เฮีย
มาไม่ใช่แกล็กซี่หลอดโฟตอนหลอดมา
มาแล้ว เชอะเชอะ
It's a lonely life โอ้ตัวโคตรใหญ่แม่เยส
เอ้จบเธอแล้วกันนะ จบเธอแล้วกันนะ
จัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บ
This is sky fall when you come back <laughs> อีผู้หญิงนี่เป็นใครทำไมถึงใส่สเกลเตอร์มึงแม่งเบจิต้าว่ะ
When you come ข้างเดียวกับมึงอ่ะข้างเดียวกับมึงอ่ะที่มึงใส่
แต่กูไม่ใส่สเกลเตอร์นะเว้ย
ไม่มึงเห็นข้างนึงตามันสีแดงปะ
ครับ
อันนั้นแหละคือสเกลเตอร์
<laughs> แปลว่ามันก็ต้องเก่งกว่าเบจิต้าดิ
อันนี้ไม่รู้ว่ะ
เบจิต้าสเกลเตอร์ก็ไม่ได้ฝังที่ดวงตา
อันนี้กูไม่รู้
ทำอะไรวะมึงทำอะไรวะ
มาเลย ลืมไปกูน่าจะลงอีกตัวหนึ่งนะ
มาเลย
ยาบัสโซชาร์
เอฟเฟกต์
ไอเฮียมันเอาซะแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
ยูฮู เรียก galaxy ทุย galaxy eye ขึ้นมือ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
อ้าวแล้วไม่ขัดกูอ่ะ
ไม่อยากขัดทำไม <laughs> ผมไม่อยากขัดคุณนะครับทำอะไรครับ
เหี้ยนี่แม่งตัว โอ้เล่นยากใช่ไหมตัวมันใหญ่ไปอ่ะโอ้ย
เอฟเฟกต์มันคืออะไรวะเนี่ย summon water
น่ารักเมื่อไรสัตว์
เฮ้ย มาแล้ว เอ็กซีโชไค
โอ้ จะได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ็กซีโชไค
ออกมา แน่นอน
โชไข่ทำไมวะ
number 19ไอเนี่ยมึงหาไว้เลยนะไอตัวเนี้ยดีไอ
เอาว่า
number 19เนี่ย
ทำอะไรได้พี่
มันบอกว่าไอตัวเนี้ยถ้าเกิดมอนเอ็กซีบนสนามตัวไหนก็ตามมันจะถอดวัตถุดิบมึงถอดจากตัวมันแทนได้
ว้าว
ของดีของดีนี่ของดี มาเลย
โอ้อาร์เมอร์เอ็กซิส ว้าว
ตัวโคตรเท่อะแต่ได้แค่นั้นแหละ
นี่เรียกลงมาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย
อืม อืมอื
ไอ้เหี้ย
ม
ไป
ตุ้มเฮีย
อย่าตี
ตีไปได้เฮีย
ว้า
บอกแล้วกูใส่จัดเต็มไอ้เหี้ยคิดซะว่าเหมือนลงแรง โอ้
แคสเซิลเจเบลิน
ย
โอ้โห
speed ลงมันเร็วนะ deck เนี้ยไอ้น้ำเนี่ยแต่มันกูว่ามัน
เฮ้
รู้เลยว่ารูปแบบในการเล่นมันน้อยไปหน่อยรูปแบบเล่นมันน้อย
มาแล้ว
แย่ละมันจิ้ม มันจะจิ้มกูแล้วสินะ
เอาแบบนี้ลงแล้วกัน
It's a funny love
ไป
โอ้โหทิ้งไม่หยุด
มา
ดีจริงๆ
นาลีเจนเรือนจะขัดกูไหม
ขัดกระเฮียแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ขัด
มาเลย
โอ้โหจะได้สีไหน
Let's go อ้าวชิบหายแล้วไอ้
ทำไมวะ ทำไมอ่ะ เอาทำไมอ่ะ นี่ไงมึงก็ขุดได้ปะ
เออก็ได้หรือมั้ง
ได้มั้งเฮียได้อยู่แล้วไอ้เฮีย
ก็ได้มั้ง
กูเคยเล่นอยู่เคยเห็น มา
มาแล้วเนี่ย ออกมา
เฮียแม่งมายิงกูซะแล้วไอ้เฮียเอ้ยดูมัน
โอ้
โอ้
ยาว
โอ้แบนเอฟเฟกด้วย
แบนมึงนี่แหละ
กูไม่มี skill เฉพาะตัวของคนเนี้ยที่จะเอาชาร์กเบรกลงมาได้อะมันต้องหาจากในอีเวนต์เท่านั้น
ปามา ปาหยุด นี่
เดี๋ยวเรามันจะขึ้นเป็น full armor ยิงทิ้งโอ้ยเอาไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ตีอย่างเดียว
ไอ้ โอ้ยกูบอกให้มึงเล่นแบบจัดเต็มมาเลยเฮีย
กูกลัวมึงจะใช้เอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้น
มันใช้ turn ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้
นี่แตก ก็ช่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรมันมากเลยนะ
สองใบ